บรรดาผู้ที่ล่วงลับไปนั้น ท่านสอนไว้ในติโลกุตกันทสูตรว่าใครจะอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนประเทศใดเมืองใดก็ตาม เวลาตายแล้วจะต้อง กลับเข้าไปถึงบ้านถึงเรือนถึงพี่น้องพ่อแม่ญาติมิตรของตน เป็นลำดับลำดาถ้าไม่ถูกกำหนักบังคับให้ไปตกนรกเสียก่อน มีช่องทางที่จะไปหาญาติหาวงของตนได้ทุกแห่งทุกคน โดยไม่มีคำว่าหลงทาง นี่คือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว แล้วกลับเข้ามา ในบ้านญาติมิตรของตนตายที่ไหนก็มาหาญาติหามิตรเพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพ่อแม่พี่น้อง ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่มาดั้งเดิม ในเวลาตายแล้วก็ต้องย้อนกลับมา ท่านบอกไว้ใน สูตร ติโลกันทสูตรว่า เข้ามาแอบอยู่ตาม ข้างบ้านข้างเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ข้างฝาเรือนบ้าง เข้ามาอยู่ทุกซอกทุกมุมในบ้านเรือนของญาติของมิตรของพ่อของแม่บ้าง แต่เวลาพ่อแม่พี่น้องซึ่งเคย อยู่ร่วมกันในเวลามีชีวิตอยู่รับทานด้วยกันมีอะไรถึงกันหมดนั้น พอ ตายไปแล้วเท่านั้นกลับมาก็มา แอบดูพ่อดูแม่ดูญาติดูวงที่กำลังรับทานอาหารกันอยู่ในนั้น ไม่สามารถที่จะรับได้เพราะไม่ใช่วิสัยของเปรตผีกับมนุษย์ ที่จะมาร่วมกินร่วมอยู่ด้วยกันได้เช่นนั้น ถ้าหากว่าญาติมิตรมีความรู้สึกเป็นห่วงใย ในผู้ล้มผู้ตายจากที่จากไปนั้นได้ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ บรรดาเปรตทั้งหลายที่มานั้น เปรตเหล่านั้นก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก่อนจะจากไปก็อนุโมทนาสาธุการแก่ญาติมิตรของตนแล้วไปสวรรค์ได้ เพราะอำนาจแห่งส่วนกุศลที่หนุน ท่านเหล่านั้นให้พ้นทุกข์ในความเป็นเปรตเสียได้ นี่ท่านแสดงไว้อย่างนี้ เปรตประเภทที่จะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นมีมากมายก่ายกอง ด้วยเหตุนี้จอมปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงสอนไว้ว่าเมื่อ ล้มหายตายจากไปจากกันแล้วอย่าลืมบุญลืมคุณลืมความระลึกถึงกัน แล้วให้บำเพ็ญส่วนกุศลอุทิศไปให้ ท่านผู้ล้มผู้ตายจะรับการสนับสนุนจากการสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้แล้วนั้นพ้นทุกข์ไปโดยลำดับนี่ท่านสอนไว้